สวัสดีทุกคน เพกต้าไปเซ็นทรัลศรีราชาไปทำธุระ หลังจากทำธุระเสร็จ เฮ้ย จะสองทุ่มครึ่งแล้วอยู่ เดินเข้าร้านอาหารไทย เมนูเปิดไป โอ้ มีแต่เมนูน่ากิน มียำ อาหารตามสั่ง อาหารไทย แต่ตอนนี้คือครัวจะปิดสั่งคนละอย่าง พี่แรกสั่งก๋วยเตี๋ยวต้มยำเส้นบะหมี่เหลือง เพกต้าสั่งก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่แห้ง มีไข่ด้วย เมนูมาเสิร์ฟถึงโต๊ะปุ๊บ แทนที่จะกินของตัวเองนะ ไม่ ไปจ้วงของพี่แรก พี่แรกบอกเอ็กต้าเป็นไงบ้าง พี่เอ็กต้าก็บอกเอออร่อยนะ นางก็ถามเฮ้ยทำไมเขาไม่มีเครื่องปรุงมา นางก็ชิมของนาง นางมองหน้า เอออร่อยจริงด้วยอ่ะละมุน ต้าก็เลยกินคั่วไก่ของตัวเองบ้าง แต่เขี่ยไก่ออก ให้พี่แรกกิน ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่อ่ะ ยิ่งละมุนกว่าก๋วยเตี๋ยวต้มยำอ่ะ ไม่น่าเชื่อ กระซิบไม่น่าเชื่อ ก็เลยคุยกันว่ามื้อกลางวันน่ะท่าทางเราจะจัดกันหลายเมนู เพราะนี่มันสองทุ่มครึ่งครัวปิดไง บรรยากาศร้านก็น่ารักนะตัวเอง ใครมาเซ็นทรัลศรีราชา เชิญร้านใจถึงเด้อ อาหารไทยเขาเลิศนะ ที่อร่อยจริงจังแฮะไม่น่าเชื่อ ขอใช้คำว่าละมุนแล้วกันเนาะ ไปแล้ว นอนหลับฝันดีนะจ๊ะ บ๊ายบาย ไปแล้ว